โรคเบาหวานนะครับเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินในร่างกายของเรานะครับเมื่อร่างกายรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงนะครับเช่นรับประทานข้าวสองจานนะครับก๋วยเตี๋ยวสปาเกตตี้สองชามนะครับปริมาณแป้งเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลปริมาณมากๆหรือถ้าเกิดว่าคุณกินอาหารที่มีรสหวานเลยโดยตรงไม่ว่าจะเป็นขนมหวานขนมเค้กเบเกอรี่นะครับหรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมกาแฟเย็นชาเย็นชานมไข่มุกพวกนี้นะครับจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นมากนะครับแล้วร่างกายจะตอบสนองด้วยการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมา อินซูลินจะไปช่วยให้เซลล์ของเราเนี่ยดึงน้ำตาลเอาไปใช้เป็นพลังงานได้ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่สูงจนเกินไปแต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า องค์การอนามัยโลกบอกว่าในแต่ละวันเราควรจะรับประทานน้ำตาลไม่ควรเกินหกช้อนชาต่อวันแต่เชื่อไหมครับว่าคนไทยรับประทานน้ำตาลในหนึ่งวันเฉลี่ยยี่สิบช้อนชาด้วยกันครับแน่นอนครับปริมาณน้ำตาลที่สูงขนาดนี้นะครับร่างกายก็จะต้องหลั่งอินซูลินออกมาแต่ถ้าเจอแบบนี้ทุกวันทุกวันปริมาณอินซูลินที่หลั่งออกมาก็จะไม่เพียงพอนะครับก็เกิดเป็นภาวะดื้ออินซูลินระดับน้ำตาลในเลือดก็จะยังสูงอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วก็สูงสะสมต่อเนื่องไปทุกวันทุกวันในที่สุดคุณก็จะเป็นโรคเบาหวานได้นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงตรงนี้เรารู้แล้วเราก็จะต้องลดเรื่องของการรับประทานอาหารหวานนะครับอาจจะกินเพื่อชูใจบ้างนะครับไม่ต้องกินทุกวันนะครับอาจจะเว้นวันเว้นสองวันนะครับแล้วก็อย่ากินในปริมาณมากนะครับอ๋อที่สำคัญคือมีเรื่องของงานวิจัยนะครับเขาค้นพบว่าสารสกัดจากมะขามป้อมอินเดียนะครับหรือ Indian Gooseberry เนี่ย สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้โดยการส่งเสริมการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินและที่สำคัญเขาช่วยให้เซลล์ของเราสามารถนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้ดียิ่งขึ้นก็จะเป็นการลดความเสี่ยงที่จะมีภาวะระดับน้ำตาลในเลือดสูงได้แต่แน่นอนครับต้องกลับมาร่วมกับการปรับพฤติกรรมการกินของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองกันนะครับเป็นห่วงไม่อยากจะให้มีสุขภาพที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานนะครับเราจะได้แข็งแรงไปด้วยกันนานๆครับ